สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำหมูสามชั้นผัดเต้าเจี้ยวกันนะครับ หมูสามชั้นนุ่มๆหอมเต้าเจี้ยวพริกไทยรากผักชี สายสามชั้นไม่ควรพลาดเลยครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็มีหมูสามชั้นครับ เต้าเจี้ยวครับ ผักชีครับ หั่นแยกก้านกับรากนะครับ ส่วนก้านก็หั่นเป็นท่อนเอาเฉพาะก้านไม่เอาใบนะครับ มีใบนิดหน่อยได้ครับ แล้วก็รากครับ หั่นซอยไว้เดี๋ยวเราจะไปตำนะครับ น้ำตาลปี๊บครับซีอิ๊วดำหวาน กระเทียมครับ พริกไทยขาวครับ มาเริ่มที่ตำสามเกลือก่อนเลยนะครับ พริกไทยใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยรากผักชีครับ กระเทียมครับใส่ลงไปเลย ตำให้ละเอียดเลยนะครับ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ นี่ผมใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ ใส่สามเกลือที่เราตำไว้เลยนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ตามด้วยเต้าเจี้ยวเลยครับ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้นนี่หั่นชิ้นตามชอบเลยนะครับ ผมชอบชิ้นใหญ่ๆนะครับ ผมว่ามันนุ่มดี เมนูนี้ทำง่ายมากครับ ทำไม่ยากนะครับ ผัดจนให้หมูมันเซ็ตตัวนะครับ ให้พอเนื้อมันเริ่มกระด้างนะครับ พอหมูเราเริ่มเซ็ตตัวก็ให้เราใส่น้ำเลยนะครับ เติมน้ำลงไปเลยครับ เติมน้ำพอท่วมหมูนะครับ ประมาณนี้ครับ น้ำจะมากจะน้อยนี่ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของเรานะครับ ที่ว่าจะให้หมูมันเปื่อยขนาดไหนนะครับ ให้มันเปื่อยนุ่มขนาดไหนนะครับ ถ้าบางคนชอบหนึบๆก็น้ำน้อยหน่อยครับ ถ้าชอบแบบเปื่อยนุ่มเลยครับ ก็ให้น้ำเยอะหน่อยครับ หลังจากนี้เราก็จะเคี่ยวไปนะครับจน หมูเราสุกนะครับเคี่ยวไปจนด้วยไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องไฟแรงนะครับ จนหมูเราสุกครับ ปิดฝาไว้ครับ เราเคี่ยว หมูมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก็น้ำเริ่มงวดลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ให้เราใส่น้ำตาลปี๊บเลยครับ ซีอิ๊วดำเลยหวานเลยครับ ทีนี้ก็ผัดครับ เราผัดจนน้ำแห้งเลยนะครับ จนน้ำมันเคลือบหมูครับมัดหมูนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับบางคนก็อาจจะชอบน้ำขลุกขลิกนะครับ ถ้าขลุกขลิกประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ แต่ผมจะเอาแห้งอีกหน่อยนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ก็จะปิดท้ายด้วยผักชีนะครับด้วยก้านผักชีนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หมูสามชั้นผัดเต้าเจี้ยวครับ น่ากินมากครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังให้กินมื้อเนี้ย เฮ็ดหยังพ่อมึง
หมูสามชั้นผัดเต้าเจี้ยวครับผม
หมูสามชั้นผัดเต้าเจี้ยว หอมอะ
หอมใช่ไหม
หอม
อ๋อ
หมูสามชั้นผัดเต้าเจี้ยว
ใช่แล้ว
มันจะเป็นรสชาติยังไงดีนะ
ก็ต้องลองชิมดูครับ
มันต้องผ่านการชิม
ใช่แล้ว
จากนักชิมมืออาชีพ มาค่ะพี่น้อง
นักชิมมืออาชีพ
มาชิมนำกันค่ะ สามชั้นผัดเต้าเจี้ยวค่ะ เพิ่นว่า
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ
ขออนุญาต
หมูสามชั้นผัดเต้าเจี้ยวหอมๆนุ่มๆครับ
มันหอมนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวลองชิมดูว่ามันจะอร่อยสมกับความหอมหรือเปล่า
อ๋อต้องลองต้องลอง
โอ้โฮชิ้นๆนี่เปะเป้งปาป้างเป็นตาแซ่บเป็นตานัวคักเดี๋ยวเรียกเอาชิ้นตอน
ต้องมีคนการันตี
เนี่ย อย่าหาว่าเรื่องมากเด้อ พอดีคำ พอดีคำ ลองชิมเบิ่งก่อนค่ะ
เป็นยังไง
เข้าไปถึงความรับรส แบบว่า มันออกเค็มๆนิดๆเค็มหอมเต้าเจี้ยวอ่ะ
อืม
แล้วก็ออกเค็มๆหวานๆหอมพริกไทย
อืม นุ่มไหม
นุ่มละลายในปากที่สำคัญ
โอ้โห
เมนูนี้นะ
ป้าลาว ไอ้ยะ นุ่มละลายในปากเลยเหรอ
ฟินมาก
คอลลาเจนเต็มๆอีกแล้ววันนี้
เต็มๆครับ มาค่ะพี่น้องมาจัดเลยค่ะกินน้ำกันนะคะเด้อ
รออะไรลุยลุย
แซ่บแซ่บนัวนัวกลมกล่อม
อืม
ป๊าดคือเฮ็ดนุ่มแท้พอ
อืม
มันออกแบบว่าหอมพริกไทยอ่ะ
อืม
หอมพริกไทยแล้วก็หอมเต้าเจี้ยวแล้วก็รสชาติออกเค็มๆของเต้าเจี้ยวนิดนึงแล้วก็ออกหวานตัดหน่อยๆนะ
อืม thank you อืม
ไอ้ย่า
กลมกล่อม
กลมกล่อมมากกลมกล่อมมาก
คล้ายๆหมูฮ้อง
เออแมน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 คล้ายๆคล้ายๆแต่มันจะมีรสชาติ
แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ต้มแขกไม่ได้ใส่เปรี้ยวไง อันนี้ไม่มีรสเปรี้ยวมันจะออกรสเค็มรส
มันจะมีรสชาติเต้าเจี้ยว ซึ่ง
รสเค็มรสหวานนิดนึง
เต้าเจี้ยวนะมันสุดยอดของความอร่อยอยู่แล้วค่ะ
อืม
เนี่ย
นุ่มมาก
อือหือ
หมูนุ่มได้ใจ
สำหรับคนไม่มีฟันก็กินได้
อืม
เด็กก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดี
นุ่มยันหนัง
กินง่ายมากเลย
สายสามชั้นนี่ถูกใจเลย
อือหือ โอ้ยอ่ะ
มีน้ำพริกกะปิ กับอกไก่นึ่งด้วยนะ
โอเค มาพร้อมกับ
ผักลวก
ผักนึ่งผักนึ่ง
ผักนึ่ง
ผักนึ่งผักนึ่ง สวนปลอดสารของคุณยาย
อืม นุ่มมาก
แบบนี้ ทำขายได้
อืม ขายอีกแล้ว เมนูหมูสามชั้นนี่เยอะจริงๆนะ
เยอะ อร่อยขอบอกค่ะเมนูนี่น่ะบ่พลาดเด้อค่ะเด้อสำหรับสายของหมูสามชั้นค่ะแซ่บอีหลี
ทำได้หลายอย่าง อืม อร่อย
โอ้โหเต็มปากเต็มคำอร่อยต้องทำชิ้นใหญ่ๆนะมันจะนุ่มมันจะ
มันหอมได้ความหอม อืม ความหอมความนุ่ม น้ำพริกจิ้มผัก เติมหน่อยครับเติมหน่อยครับอย่างรวดเร็ว ทีละคำละคำ
ชิ้นละคำละคำค่ะข้าวเดียวแล้วค่ะ
อืม
ทำอะไรก็อร่อยนะสามชั้นเนี่ย
อืม thank you
ของเราเวลาเลือกสามชั้นอ่ะจะต้องเลือกเอาแบบที่ว่ามีเนื้อแดงติดมากๆหน่อย
ทำไมอ่ะ
ชอบกินเนื้อแดง
อืม
แต่ว่า ถ้าเนื้อแดงอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อยมันต้องมีสามชั้นด้วยมันต้องมีมันด้วย
อืม
เป็นยังไง
เป็นไงล่ะเจอเข้าไปก็เต็มๆสิครับ
โอ้โห
โอ้โหมันแซ่บอ่ะ
เกือบหมด
นี่แบบ จริงๆอ่ะอยากจะกินให้หมด แต่เกรงใจว่าคอเลสเตอรอลจะขึ้น
ใช่ไหม โอ้โห
เอาไว้กินตอนบ่ายแล้วกัน
เออเอา
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมค่ะฝากกดถูกใจให้น้ำด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะอันยอง